สาเหตุหลักที่ทำให้เกิดเชื้อราเขียว หนึ่ง. ความชื้นสูงเกินไปทั้งในกองเพาะและโรงเรือน สอง. วัสดุเพาะไม่สะอาด มีเชื้อปนเปื้อนตั้งแต่เริ่ม สาม. พลิกกองไม่สม่ำเสมอ ความร้อนการหมักไม่ทั่วถึง สี่. ใช้วัสดุเพาะเก่า ฟางขึ้นรา หรือเก็บไว้นาน ห้า. ดูแลผิดวิธี เช่น รดน้ำหนักเกินไป ระบายอากาศไม่ดี วิธีป้องกันและแก้ไขเชื้อราเขียวให้ได้ผล ก่อนเริ่มเพาะ เลือกวัสดุเพาะใหม่ สะอาด ไม่มีเชื้อรา ตากหรืออบวัสดุเพาะให้แห้ง ลดเชื้อสะสม หมักฟางให้ครบเวลา คุมอุณหภูมิระหว่างหมักให้เหมาะสม ระหว่างการเพาะ คุมความชื้นไม่ให้แฉะ เหมาะสมที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ดูแลอุณหภูมิและการระบายอากาศในโรงเรือน รดน้ำพอดี หลีกเลี่ยงการรดหนักบริเวณหน้ากอง เมื่อพบเชื้อราเขียวแล้ว ตัดส่วนที่ติดเชื้อออกทันที และนำไปเผาทำลาย ห้ามจับเชื้อราแล้วไปโดนกองอื่นเด็ดขาด ใช้ตัวช่วยชีวภาพ ใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มา ผสมน้ำส้มควันไม้เจือจาง หนึ่ง ต่อร้อย ฉีดพ่นบริเวณที่เกิดเชื้อ